หนุ่มไรเดอร์คนหนึ่งผวาหนักเลยนะฮะเอาอาหารไปส่งที่บ้านหลังหนึ่ง
ครับ
ปรากฏลูกค้าเนี่ยลืมปิดประตูบ้านฮะ
อา
หมาพิษบูที่เลี้ยงไว้มันวิ่งออกมาขย้ำขาเขาเลือดอาบแต่ปรากฏเจ้าของกลับปฏิเสธว่านี่ไม่ใช่หมาที่เขาเลี้ยงนะฮะสุดท้ายไรเดอร์ไปรักษาเองไม่มีใครมารับผิดชอบไม่มีใครมาเยียวยาสูญเสียรายได้นะครับ
โอ้ย
นี่คือคุณพิสารอายุ ยี่สิบเก้า ปีอาชีพไรเดอร์ส่งอาหารเดินทางไปที่โรงพยาบาลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีเพื่อไปรักษาและฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าหลังจากถูกสุนัขพิษบูกัดที่ขาซ้าย ตอนที่ไปส่งอาหารในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ตำบลคลองหนึ่งปทุมธานี ปรากฏมีวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้นะครับนี่คุณพิสารมาแล้วขี่รถไปส่งอาหารให้กับลูกค้าผู้หญิงที่เดินออกมารับแต่จู่ๆฮะมีหมาพิษบูมาแล้ว
โอ้โฮ
ขย่ำไปแล้วฮะเมื่อกี้
โอ๊ย ๆ ๆ ๆ
นี่ฮะ พี่เขาเจ็บนี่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 โอ้โหกระเพกเลย
อืม อืม
กระเพกเลยฮะแล้วทรุดเลยฮะ
นั่น
เพราะมันขย่ำจนทะลุกางเกง
โถ
เลือดไหล เจ็บมากนะฮะแต่ปรากฏลูกค้าผู้หญิงคนนี้กลับปฏิเสธว่าไม่ใช่หมาของเธอ แล้วก็มาถามพี่พิสารว่าเจ็บมากไหมแต่จ่ายแค่ค่าอาหารแล้วดูฮะ นี่เดินกลับบ้านพร้อมกับหมา
อ้าว ไม่ใช่หมาตัวเอง
แต่บอกไม่ใช่หมาตัวเอง
เอ๊ะ ยังไง
แล้วปล่อยพี่พิสารนั่งเจ็บอยู่ตรงนั้น
เออ
พี่พิสารบอกเลยฮะก็ลูกค้าเปิดประตูหน้าบ้านทิ้งไว้จนหมาหลุดออกมาเพิ่งจะเคยมาส่งอาหารที่บ้านนี้ครั้งแรก วันต่อมาก็เลยรีบไปหาลูกค้าอีกรอบปรากฏบ้านปิดพาตำรวจสายตรวจไปจะไปไกล่เกลี่ยก็ไม่เจอตัวไปถามนิติบุคคลหมู่บ้านบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านเช่าครับ
เขาบอกว่าเป็นหมาหลุดมาครับ
รถมาหลุดมา
แต่ ใช่เป็นหมาหลุดมา เขาบอกว่าเป็นหมาหลุดมา แต่ ในในที่เป็นหมาหลุดมา มันมีปลอกคอก็คือตามภาพเลยครับเป็นหมาของเจ้าของก็คือลูกค้านี่แหละครับพี่ออกมาคุยกับผมดีๆดีกว่าครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้อยากให้มันมีปัญหาไปใหญ่โตพี่พี่ออกมาคุยกับผมเถอะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ